อาหารมาแล้วนะคะ เรามาชิมกัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Popklin นะคะได้มีโอกาสไปนะคะที่หนองรีนะคะ จังหวัดชลบุรี ก็ไปเจอคาเฟ่นะคะ แคมปิ้งคาเฟ่อะไรเนี่ย ประมาณนั้นแหละชื่อประมาณนั้นแหละที่หนองรีนะคะ ที่เคยเห็นผ่านๆตาใน Facebook นะคะ ก็เลยแวะเข้ามาทานข้าวนะคะ แล้วก็ทานเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มอร่อยๆนะคะ ก็แวะถ่ายรูปนิดนึง วันนี้นะคะ Popklin สั่งสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารจานโปรดนะคะ ถ้ากินสปาเกตตี้นะคะ มันต้องเผ็ดๆนะคะ มันถึงจะไม่เลี่ยนนะคะ นี่จะเป็นหมึกกับกุ้งนะคะ หมึกชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ กุ้งก็ตัวใหญ่นะคะ อืม ก็รสชาติใช้ได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ ชื่อชาพันธุ์นะคะ ชาพันธุ์แล้วก็น้ำมะพร้าวนมสดปั่นนะคะ แก้วละหกสิบห้า ก็ถ้าเป็นชาก็หกสิบนะคะ ไม่ปั่นคือหกสิบ ถ้าปั่นหกสิบห้านะคะ เป็นราคาเครื่องดื่มที่ราคาดีนะคะ ไม่แพงจนเกินไป ก็มาถ่ายรูปนะคะ ก็เป็นวิวที่ธรรมชาตินะคะ ก็วิวแบบคลองขุดนะคะ แล้วก็มีภูเขานะคะ ก็อากาศร้อนนะคะ วันนี้แดดแรงมากเลยนะคะ คือแบบร้อนมากเลย ก็วันนี้มีรถมาจอดอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่รู้รถที่ไหนนะคะ ก็ถ่ายรูปกับรถเต่าสักหน่อยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ถัดจากที่จอดรถเต่านะคะ ก็จะเป็นสถานจุดตั้งแคมป์นะคะ ก็เข้าไปถ่ายไม่ได้แล้วนะคะ ก็ที่ถ่ายรูปได้ก็จะมีบริเวณหน้าร้านนะคะ แล้วก็ตรงรถเต่านี่นะคะ ก็จุดถ่ายรูปก็น้อยไปนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็ชอบแบบที่กว้างๆ บางคนก็ชอบแบบที่เดินถ่ายแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ เหมาะสำหรับมาทานอาหารนะคะ เพราะอาหารรสชาติดีนะคะ ก็มีข้าวผัดปูนะคะ จานละเก้าสิบบาทนะคะ แบบว่ารสชาติค่อนข้างดีนะคะ เนื้อปูเยอะนะคะ เดินไปนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยโต๊ะนั่งไม้ยาวนะคะ แล้วก็นั่งชิลๆตอนเย็นๆนะคะ น่าจะสวยอยู่นะคะ ถ่ายรูปนะคะ ตอนเย็นๆก็น่าจะไม่ค่อยร้อนนะคะ ที่ป๊อปกินไปเนี่ยก็ตอนประมาณแบบเที่ยงครึ่งนะคะ มายืนเผลอๆดูวิวกันบ้างนะคะ เดี๋ยว Popklin จะถ่ายวิวให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นวิวนะคะ ภูเขาฟ้าสวยมาก น้ำทะเล เอ้ย น้ำ น้ำสระนะคะ แล้วก็มีต้นหญ้าด้วยนะคะ ที่นี่จะเป็นแบบตะเกียงอะไรอะ ตะเกียงแบบ อืม สวยน่ารักดีนะคะ ก็เดินไปนะคะ ถ่ายกับข้างสระน้ำนะคะ ก็ได้รูปอยู่นะคะ ได้รูปนิดๆหน่อยๆนะคะ มาฝากกันนะคะ โพสท่าชิคๆนะคะ ชิลๆนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ การทำร้านอาหารนะคะ ห้องน้ำนะคะ ต้องสะอาดนะคะ เวลาแบบที่ลูกค้าเข้าห้องน้ำนะคะ ก่อนที่จะมารับประทานอาหารนะคะ ต้องเป็นห้องน้ำสะอาดนะคะ เขาจะได้กลับมาทานอาหารลงนะคะ ป๊อบกลิ่นคิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าป๊อบกลิ่นนะคะ เป็นคนที่เข้าห้องน้ำยากมากนะคะ ถ้าไม่สะอาดนะคะ เข้าไม่ ไม่ได้นะคะ เข้านั่งไม่ลงนะคะ แล้วก็กลับมาจะทานอาหารไม่ลงด้วยนะคะ จุดเล็กๆแต่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก กลับค่ะ เราก็จะผ่านไปทางไร่คีรีบูรพานะคะ เราจะไปดูนะคะว่า อืม ทางไร่ดอกทานตะวันแบบเป็นยังไงแล้วนะคะ ก็ไปเจอนะคะ ก็มันร่วงร่วงไปแล้วนะคะ เฉาไปหมดแล้วนะคะ ก็เหลือฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ยังมีดอกทานตะวันอยู่ แล้วก็มีดอกคอสมอสนะคะ แต่มันน้อยแล้วนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าไม่เข้าไปชมนะคะ ก็กลับบ้านค่ะ กลับบ้านประมาณเกือบบ่ายสองโมงนะคะ